ครับผมสวัสดีครับ คลิปนี้ พามา ติดกล้องนะครับติดกล้อง สโคป สั่งมา2 มือนะครับ2 มือเร็วแฮงสั่ง2 มือของมาหอด สิประมาณนี้ครับ กล้อง ศูนย์หลังผม ถอดออกแล้วอะไหล่มันหายครับอะไหล่หาย ก็เลย สั่งกล่องมาใส่วันนี้ครับ มาแกะเบิ่งนำกันครับผมกับบ่ทันแกะคือกันนี่ได้มาเมื่อวาน มื้อนี้ก็เลยมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งครับ เสียงก็สิค่อยๆจักหน่อยครับ ใส่โทรศัพท์ ถ่าย ได้หยังแหน่ โอ้ กล้องงามแฮง นี่ ท่อลดแสง โฟมไม่ใช่ กันกระแทก ไม่มีห้อยเปิดก่อน อ๋อ ขาจับราง ขาจับรางครับ ประมาณนี้ ตรงรุ่นโอ้สั่ง11 มิลไป อ้าว น็อตหาย เอาไปใส่แล้ว บ่เคยติดจักเทียครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาลองเบิ่ง ติดไปซื่อแต่ว่าผมบ่ทันตั้งเส้นเล็งดอก เพราะว่าตั้งยังบ่ทันเป็น ต้องไปหัดเฮ็ดก่อนครับ สิมาเอากล้องให้เบิ่ง เบิดแล้วคู่มือโอ้หนักแน่นดีแฮง นี่ อะไรข้างหน้าข้างหลังหรือเปล่า <laughs> สีประมาณนี้ครับ โอ้เข้ากันดีขนาดสีดำ ฝากระดก เปิดจังเลยวะ อ๋อ ฝากระดก กันขี้ฝุ่นกันนี่ยังครับเวลาบ่ใส่ปิดไว้ เอาก็บ่ปิดเอานี่ ทำเวลาจังหน่อยครับ ติดแบบมั่วๆเลย เดี๋ยวมาตั้งเส้นลิงก์ที่หลังครับ อยากเห็นสภาพมันแล้วมันจะเป็นยังไง เอากล้องออกซะเนาะ โอ้แถมฮอดเมียด <laughs> โอ้ราคาแถมฮอดเมียดปิดจมูก นี่เนาะ เห็นชัด บ่กล้าจับแฮงย่านสีถลอก ของใหม่ ติดจังไดเนาะ ก็ว่าเป็นตาแข็งแรงอยู่ครับ ทรงหนักๆแน่นๆอยู่ มั่วเด้นี่ <laughs> นี่ คือแน่น ผมสั่งขายึดล้าง ทรงเตี้ยไป แต่ผมก็บ่รู้ว่ามันเตี้ยอีหลีบ่ <laughs> บ่เคยเล่นบ่เคยเฮ็ดจักเที่ย แล้วแต่เขาเจ้าสิตัวแล้ววะ เอาคือบ่เข้า เลื่อนอันนี้มาข้างหลัง โอ้ติดหัวน็อต เอ้ย ต้องใช้ได้เกียร์หัวน็อตออกครับ ติดหัวน็อตข้างหลัง เป็นตัวยึดศูนย์หลังตัวเดิมนะครับ ที่ยึดไว้เพราะมันอยู่ซะก่อนครับ บ่คันตั้งเส้นเลี้ยงดอก เพราะว่าก็ตั้งยากเติบอยู่เส้นเลี้ยง สิเอากล้องมาตั้งไว้เบิ่ง รูปร่างมันซื่อครับว่ามันเป็นตาคือบ่ นี่ คือบ่ ผมว่าคืออยู่เด้ เดี๋ยวคันรวมๆกัน เขาเจ้าว่ามันมีไฟ มีไฟดีนะ สีดำ สีแดง อ๋อมีไฟสีแดงแต่ว่า ปรับความเข้มได้5ระดับ สุดยอดอะ ต้องยับมาข้างหลังอีก เข้าท่าเข้าท่า มากมาก เดี๋ยวใส่ท่อลดแสงให้มันทรงยาวๆกัน จังที่ทรงคือ แม่นบ่ล่ะ ยังไงล่ะ เขาใส่ยังไง อ๋อ เฮ้ย งงอีกแล้ว นี่ แจ๋ว อันนี้คืออะไร อ๋อ แต่ฟ้ากระดกได้ไหม อ้าวไม่ได้ ประมาณนี้ครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผม เทสกลุ่มกระสุนไอ้ ลูกเหล็ก8 มิลครับ เพราะว่าผมยังไม่ทันเทสกลุ่มกระสุนให้เบิ่งจากเทียเดี๋ยวพอดีติดกล้อง แล้วก็จะไปเทสให้เบิ่งครับ ว่ามันจับกลุ่มกันดีบ่ แต่ว่าไอ้เรื่องไปตรงนี่ไปตรงแห้งครับผมมักเลยแต่ว่ามันอยู่ที่สูงต่ำนะครับ สูงต่ำแต่ว่าเขากาประทันถือ แต่ว่าบ่ออกซ้ายบ่ออกขวา สำหรับกระบอกนี้นะครับหน้าไม้กระบอกนี้ แห้งครับคลิปที่แล้วผมไปยิงไอ้ขวดน้ำใส่ลูกดอกยิง19 เดือนนะครับความไกล ยิงทะลุขวดน้ำ แต่ว่าขวดน้ำบ่ล่มผมจะงงคือกันเพราะมันแห้งครับ ลูกดอกยิงขวดน้ำทะลุแต่ว่าขวดน้ำบ่ล่ม โคตรแห้งเลย คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับคลิปหน้า เทสกลุ่มกระสุนนะครับ เทสให้เบิ่งคักๆเลยแต่ว่า ก็สิสงกรานต์พุ่นละว่า จะเอาไปเทสอยู่บ้านนะครับ เอากลับบ้านนำ บ่ต้องห่วงครับบ่ผิดกฎหมายหน้าไม้ ผมจังใดวะผมก็บ่มั่นใจปานใดดอก <laughs> ผมก็ถามร้านขายเขาเจ้านะครับว่าผิดกฎหมายบ่ เขาเจ้าก็บ่ผิดแล้วก็ เข้าไปเบิ่งใน YouTube นะครับเข้าไปเบิ่งใน YouTube ตาม Google ตามอิหยังล่ะครับข่าวสาร เขาเจ้าก็ว่ามันบ่ผิดพรบปืนนะครับมันเป็นหน้าไม้ บ่ผิดพรบอาวุธปืนนะครับ เป็นหน้าไม้เพื่อการกีฬาแต่ว่าแฮง ความแฮงแฮงคักยอมรับ ยิงทะลุเบิด แฮงกว่าปืนล้มแหละครับ ลูก8มิลน่ะจนปิวผมยิงนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ